สวัสดีค่ะทุกคน เป็นไงบ้างคะ ก็ไม่มีอะไรลดละนะคะ <coughs> คลิปนี้กะทิก็คงจะคุยเรื่องทั่วไป เพราะว่าขอเป็นในแบบที่กะทิเป็นคือกะทิไม่ชอบเรื่องที่มันยุ้มหยินจุกจิกนะคะ แม้แต่ในชีวิตประจำวัน เวลาคุยกับเพื่อนรักเพื่อนสนิทเพื่อนในกลุ่มอะไรเงี้ย เราจะคุยกันเรื่องปกติทั่วไป แล้วก็หลายคนจะบอกเป็นไปไม่ได้หรอกมนุษย์นินทาทุกคน แต่ในกลุ่มก้อนของกะทิเนี่ยถือว่าเป็นคนที่อาจจะนินทาคนน้อยกว่าโดยเฉลี่ยก็ได้นะคะ เพราะเราเวลาเจอกันเราจะคุยเรื่องชีวิตทั่วไป การทำมาหากินแฟชั่น แล้วก็อะไรคะเรื่องราวทั่วไปในครอบครัวบ้างอะไรแบบนี้นะคะ แต่เราจะไม่นินทาบุคคลที่สามคนที่เรารู้จักแล้วเอาเขามานินทาลับหลังเนี่ยเราจะไม่ทำไม่ใช่เป็นคนดีแต่ว่าไม่ชอบนะคะ ถ้าต้องนินทาเราจะเน้นคุยเกี่ยวกับสีสันบันเทิงค่ะ เรื่องดาราเรื่องนักร้อง แล้วก็เรื่องการเมืองในประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยในชุมชนสี่กอในสายตากะทิเนี่ยมันไม่ใช่การวิเคราะห์ มันคือการนินทาต่อหน้าสาธารณชนนะคะทำไมมันถึงให้ความรู้สึกกะทิแบบนั้น ขอพูดตรงๆเลยว่าเวลาฟังช่อง YouTube เนี่ยส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่เขาเลือกใช้นะคะ น้ำเสียงที่ประชดประชันแดกดันท้าทาย แล้วก็เนื้อหาสาระนะคะ มันส่วนใหญ่คือเรื่องส่วนตัวของคนอื่น ซึ่งไม่ได้มีผลต่อความเจริญก้าวหน้าในชีวิตเราเลย แล้วในเรื่องเนื้อคดีเองเนี่ยในเมื่อมันอยู่ที่ชั้นอุทธรณ์แล้วเนี่ยแล้วเราทุกคนก็รู้อยู่ว่าต่อให้พูดไปมันไม่มีผลเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็อาจจะยังมีคนอยากฟังอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าความคิดเห็นคุณพูดออกมาแล้วมันขัดแย้งกับสิ่งที่ศาลชั้นต้นตัดสินไปเนี่ย อันนี้คุณควรจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งกะทิว่านะคะ แต่ก็แล้วแต่สิทธิของแต่ละคนที่อยากจะพูดต่อไปเรื่อยๆในเรื่องเนื้อคดีมันเป็นความรับผิดชอบของพวกคุณเองนะคะ คุยกันให้มันคุยกันให้สนุกหรือคุยกันเพื่ออะไรนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้ามันเป็นเรื่องจริงมันควรจะพิสูจน์ได้นะคะ แต่ถ้ายังพิสูจน์ไม่ได้แล้วไม่แน่ใจ จะพูดหรือไม่พูดต้องคิดดีๆค่ะกะทิเป็นคนหนึ่งที่จะไม่มีความกล้าแล้วก็มีความมั่นใจพูดในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้นะคะ ดังนั้นเนี่ยกะทิก็จะเว้นวรรคเนื้อคดี เพราะว่าเราไม่อยากอวดอ้างว่าเรามีสายนู้นสายนี้เรามีสายส่งต่อมาจากตำรวจ เรามีสายส่งต่อมาจากชาวบ้านอะไรพวกนี้ถึงแม้ว่ามันจริงนะคะว่าเรามีสายจากใครเนี่ยเราก็ไม่น่าที่จะหยิบขึ้นมาพูดนะคะ ถ้าเราหยิบขึ้นมาพูดเพราะอะไรคะเพราะว่าเรากลัวคนไม่เชื่อเราใช่ไหมคะแสดงว่าเราขาดความมั่นใจในตัวเอง กลัวคนจะไม่เชื่อถือเลยต้องหยิบยกขึ้นมาเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือในตัวเองแสดงว่าลึกๆเราไม่มั่นใจค่ะว่าคนจะเชื่อเรา กะทิเคยบอกเพื่อนๆแล้วว่าที่ผ่านมาจากประสบการณ์การทำงานเนี่ย กะทิ เห็นเจอคนที่เก่งจริงๆ มาเยอะนะคะแล้วก็เก่งกว่าเรามากมาย ในสมัยวัยรุ่นเนี่ยเราทำงานแรกๆเราก็จะคิดว่าเรารู้เรื่องเราก็จะพูดนู่นพูดนี่นะคะไอคนที่นั่งอยู่ในห้องประชุมติ่มๆเงียบๆนิ่งๆเนี่ยดูเหมือนไม่รู้อะไรเราก็พูดเข้าไปสิคะใช่ไหมคะนึกว่าเรารู้แต่พอไอคนที่เงียบๆติ่มๆพูดทีเนี่ย โอ้ เฮ้ยเขารู้เรื่องเขาเก่งกว่าเราเยอะ มันก็เลยเป็นสิ่งที่เตือนสติเราว่าอย่าพยองสิ่งที่เรารู้เนี่ยมันแค่จิ๊บจ้อยนะคะมดมด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งเตือนตัวเองเตือนกะทิอยู่เสมอว่ามีคนเก่งกว่าเราเสมอนะคะ อย่าอวดอ้างตัวเองบางทีเนี่ยเรามีรู้แค่2เราพูดเหมือนว่าเรารู้10แต่คนที่มันรู้100เนี่ยมันนั่งเงียบๆมันไม่พูดอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่กะทิเตือนตัวเองเสมอคือมี ใช้คำพูดคำนี้นะคะเหนือฟ้ามีฟ้าเสมอ นะคะ กะทิก็เหมือนเดิมนะคะยืนอยู่จุดเดิมยืนอยู่ข้างผู้สูญเสียรอฟังผลคดีกันไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนเดิมค่ะเรื่องส่วนตัวลึกๆไม่เกี่ยวค่ะไม่ยุ่งนะคะ เพราะว่าพูดทุกคลิปว่า ใครทำดีก็ได้ดีใครทำไม่ดีถ้าปรับปรุงตัวเองมันก็ดีกับชีวิตเขาแต่ถ้าไม่ปรับปรุงมันก็เป็นผลกรรมอันนี้ไม่ใช่หมายถึงผู้สูญเสียคนเดียวนะคะหมายถึงทุกคนรวมถึงตัวเราเองด้วย นะคะ กะทิจะไม่มายืนอยู่ตรงกลางโลกใบนี้แล้วชี้นิ้วว่าคนนี้สันดานไม่ดีคนนี้ต้องเปลี่ยนแปลง โลกไม่ได้สร้างให้กะทิมาเป็นตำรวจโลกนะคะ เรา ดูแลสังคม ในขอบเขตที่เราควรทำแต่เราไม่ใช่เจ้าชีวิตของคนอื่น ในชุมชนยูทูบเบอร์รอบคดีสีกอนะคะกะทิจะขอพูดเป็นภาพรวมที่กะทิเห็นเท่านั้นเอง อย่างภาพรวมที่เห็นนะคะกะทิ จะมีอยู่ประมาณสัก 2-3 เรื่องเรื่องแรกก็คือว่าเท่าที่กะทิเห็น มีคน ว่าผู้สูญเสียหยิบเรื่องสองอาจารย์ขึ้นมาพูดไม่หยุดสักที หยิบ ฝ่ายตรงข้ามขึ้นมาพูดไม่หยุดสักทีทำไมไม่เงียบ ถ้า ยุติธรรมพอย้อนกลับไปจุดเริ่มต้น นะคะคุณวิจารณ์เขาก่อนนะคะ แม้จะใช้ข้ออ้างว่าเขาเป็นผู้สูญเสียวิจารณ์ได้ นะคะข้ออ้างแรกๆอาจจะดูสมเหตุสมผลแต่ตอนนี้คดีผ่านมา4 ปีแล้วนะคะ คุณวิจารณ์เขามากี่ปีแล้วคะ ไม่หยุด คุณเป็นฝ่ายเริ่มและไม่หยุด แต่พอเขาตอบกลับคุณบอกว่าเขาไม่หยุด ลองดูภาพสิคะ ว่าต้นตอมันคืออะไร ชนกลุ่มน้อยชนกลุ่มใหญ่เป็นเรื่องที่กะทิจะพูดอันถัดมาเนี่ยนะคะ คือบางคนนะคะไม่ใช่ทุกคน บางคนเนี่ยตัวเล็กๆ แต่ว่าพูดให้ตัวเองดูใหญ่ดูใหญ่ดูใหญ่ แล้วก็ใช้นิ้วชี้ไปบอกอีกคนว่าเธอตัวเล็กกว่าฉัน เพื่ออะไรคะเห็นภาพไหมคะว่า แสดงให้เห็นว่าฉันเนี่ยเหนือกว่าเธอฉันใหญ่กว่าเธอฉันคนเยอะกว่าเธอ เธอตัวเล็กนิดเดียวไปช่องไหนก็ไม่ได้ น่าขำนะคะน่าขำจริงๆค่ะ หนึ่งคุณคิดว่าเขาอยากไปช่องไหนบ้างล่ะคะ หลายคนที่อยู่ทางนี้เนี่ยเขาจะไม่กลับคำกลับพฤติกรรมเขาไม่ชอบใครเขาไม่กระโดดไปกระโดดมาเพื่อให้มีพวกเยอะขึ้นนั่นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองถ้าต้องไปรวมคนที่เราเคยว่าเขาและคนเหล่านี้ก็ยังทำเหมือนเดิมคือด่าคนไปทั่วเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแล้วเราไม่ชอบเขาเราจะไม่ฝืนกลับไปเพื่อให้เราดูคนเยอะขึ้นนั่นคือเรามีจุดยืนมั่นคงถึงแม้ว่าถ้าคุณจะมองว่าเราเล็กนะคะแต่ว่าไอ้การวัดขนาดรูปร่างหน้าตามันไม่เท่ากับวัดใจค่ะนะคะใจที่มั่นคงใจที่ไม่กระโดดไปกระโดดมาไร้จุดยืนที่แท้จริงอีกเรื่องนะคะกะทิบอกแล้วว่ากะทิจะไม่พูดในสิ่งที่กะทิไม่รู้นะคะแต่ว่ามีเรื่องนึงที่กะทิพอที่จะรู้บ้างนะคะจากประสบการณ์นะคะเรื่องที่การแต่งงานในสถานทูตกะทิเคยทำงานมา2สถานทูตแต่ทั้ง2สถานทูตไม่ใช่สถานทูตประเทศไทยนะคะเป็นสถานทูตของประเทศอื่นสถานทูตหนึ่งเนี่ยตำแหน่งกะทิกระจอกกระจอกมากนะคะคือตำแหน่งล่างๆค่ะแต่อีกสถานทูตหนึ่งกะทิทำแผนกวีซ่าก็คือดูแลรับเอกสารเกี่ยวกับเรื่องวีซ่าการท่องเที่ยวนะคะทั้งสองสถานทูตที่กะทิทำงานมากะทิไม่เคยเห็นแม้แต่วันเดียวที่สถานทูตจะจัดงานแต่งงานให้บุคคลภายนอกแม้แต่บุคคลหรือพนักงานที่อยู่ในสถานทูตแม้จะเป็นพนักงานในท้องถิ่นเองหรือเป็นพนักงานของประเทศนั้นเองไม่เคยเห็นเขามาจัดงานแต่งงานในสถานทูตอันนี้คือเรื่องที่อยากจะแชร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ปัจจุบันเขาให้ความสำคัญมากกับเรื่องความปลอดภัยเขาจะไม่ให้บุคคลภายนอกมาเดินเพ่นพ่านภายในสถานทูตนะคะแต่ถ้าย้อนกลับไป40ปีที่แล้วถ้าใครแต่งงานใน40ปีที่แล้วแล้วก็เป็นสถานทูตไทยในที่ที่อื่นเนี่ยกะทิไม่แน่ใจว่าสภาพความมั่นคงความปลอดภัยในช่วงนั้นเป็นยังไงความหนาแน่นในการคุ้มครองหรือว่าป้องกันสถานทูตมันแน่นหนาแค่ไหนนะคะกะทิแค่เล่าในส่วนที่กะทิเห็นแล้วก็รู้จากการที่ทำงานมา2สถานทูตอันนี้คือสิ่งที่อยากแชร์แล้วเรื่องสุดท้ายที่อยากตบท้ายอยากจะบอก FC ของแม่สาทุกคนว่าทุกคนคะ สิ่งหนึ่งที่เราเห็น เรียนรู้ได้ณจุดนี้ ก็ที่เห็นและเชื่อว่าทุกคนเห็น ชีวิตเราทุกคนมีคุณค่า ทุกเวลาทุกนาทีมีความสำคัญ ใช่ค่ะ เรามาใช้เวลาติดตามคดี เรามาปฏิสัมพันธ์และก็มีเพื่อนใน YouTube ก็เป็นสิ่งดีนะคะทุกคน แต่ว่าเราเห็นอะไรจุดที่ไม่น่าเอาเป็นแบบอย่าง มันสอนใจเราค่ะ อย่าใช้เวลาจับจ้อง จับผิดคนทุกกระเบียดนิ้ว ทุกเวลา นอกจากทำลายอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองแล้วเนี่ย เราจะเพิ่มอีโก้ภายในตัว โดยที่เราเองจะไม่รู้ตัวค่ะ มันเป็นการสร้างรูปแบบความคิดในสมองเรานะคะ ว่าเราต้องจ้องจับผิดคน แล้วมันจะกลายเป็นความเคยชิน เราต้องระวังจุดนี้ ถ้าเรารักตัวเอง อย่าทำแบบนั้นค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะ มันเป็นคำถามมาตลอด แล้วก็อยากรู้มันจะเกิดอะไรขึ้น คนที่คอยจ้องจับผิดสาวิตรีเนี่ย มันถึงจุดไหนถึงจะเรียกว่าพอ ถ้าคุณจ้องจับผิดแล้วก็คอยโจมตี จนกระทั่งในที่สุด ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างที่คุณคิดและต้องการ ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนออกมา FC ที่คุณคิดว่าตาบอดตาสว่าง นั่นคือในความคิดคุณนะคะ หลายหลายคนออกจากสาวิตรี ยูทูบเบอร์ออกจากสาวิตรี สาวิตรีกลับไปกรีดยาง แล้วก็อยู่กับลูกสองคน ขายผ้าไม่ได้ เพราะไม่มีคนสนับสนุน ถึงจุดนั้น คุณถึงจะพอใจล่ะคะ แล้วถึงจุดนั้นคุณได้อะไรกับชีวิตคุณคะ อยากถามจริงๆ รู้ผิด รู้ถูก รู้ดี รู้ชั่ว แต่ถ้าไม่รู้ตัว ก็คงไม่มีประโยชน์อะไร ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่ผ่านมา ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ